ถ้าธุรกิจต้องตัดสินใจว่าระหว่าง in-house เองไหม กับการที่เออไป outsource ดีกว่าไหม เกณฑ์ในการตัดสินใจมองว่ายังไงบ้าง เราต้องพิจารณาอะไรบ้าง
แล้วแต่เป้าหมายเลย บางแบรนด์อะยอดขายมาจากออฟไลน์เป็นหลักทำออนไลน์ก็เหมือนแบบว่า surviving เฉยๆ ไม่ได้อยากจะโฟกัสมาก ก็ก็ทำเองไปก็ได้ จ้างก็ไม่คุ้มเนาะ ตอนที่ทำแบรนด์อะคือเหมือนแบบเราก็อยู่กันแค่ในในแบรนด์ของเราเนาะ มีไป seminar แต่ว่ามันไม่เคยมีแบบ deep talk ในในเรื่องของ strategy หรอกว่าคุณทำอะไรบ้าง จริงๆ คุณแทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเหมือนแบบเทคนิค tactic strategy ในการที่เราจะไปเล่นกับ tools ของแพลตฟอร์มอะเขาทำยังไงกัน หรือว่าในการที่เราจะเหมือนแบบ secure หลังบ้านของเราเนี่ยมันทำยังไงกัน ต่อให้อยากจะ growth อะแต่มันก็เหมือนมี scope ข้อมูลที่ access ได้อะจำกัด ถ้าเกิดว่ามาให้ partner ที่เหมือนแบบเขามีประสบการณ์มีลูกค้าในมือหลาย ๆ เจ้าทำเนี่ยค่ะ มันจะสามารถมี insight ที่กว้างขึ้น มี scope ข้อมูลที่กว้างขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะสามารถทำให้คุณ growth ได้เร็วขึ้น แล้วก็ success ได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดว่าเป้าหมายคือแค่แบบ surviving มีไปเฉยๆโฟกัสออฟไลน์ก็ไม่จำเป็นค่ะ แต่ว่าถ้าอยากจะ growth จะแนะนำว่าควร